ที่จังหวัดนราธิวาสตอนนี้ท่วมแล้ว 13 อำเภอ มีชาวบ้านกว่า 200,000 คนที่ได้รับความเดือดร้อน และยังมียอดผู้เสียชีวิตตอนนี้อย่างน้อย 7 รายนะครับสูญหายอีก 1 คนครับ สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสยังคงมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ 13 อำเภอ 77 ตำบล 536 หมู่บ้าน หนักจริงๆครับ ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกว่า 260,000 คน เหตุน้ำท่วมครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 7 ราย และยังมีผู้สูญหายที่กำลังค้นหาอีก 1 คน ขณะที่การช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ก็ได้นำเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกล แต่การช่วยเหลือการเดินทางเข้าไปก็เป็นไปอย่างยากลำบากครับ สถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำสายหลัก ไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำบางนารา ลุ่มน้ำโกลก มีแนวโน้มลดลงก็ถือเป็นข่าวดี แต่ลุ่มน้ำสายบุรียังคงต้องเฝ้าระวังอยู่ ด้านพื้นที่ที่น้ำลดแล้ว ชาวบ้านต่างก็เร่งเข้าไปทำความสะอาดไปซ่อมแซมบ้านของตัวเองไปสำรวจความเสียหายกันนะครับ
ส่วนที่ในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีวันนี้ยังมีฝนตกลงมานะคะโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลจะบังติกอตำบลสบารังตำบลอานอรูซึ่งเป็นย่านเขตเศรษฐกิจทั้งหมดมวลน้ำเหนือจากจังหวัดยะลาก็ได้ไหลลงมาถึงจังหวัดปัตตานีอย่างรวดเร็วทำให้ระดับแม่น้ำปัตตานีน้ำล้นทะลักเข้าท่วมพื้นที่ในเขตชุมชนย่านค้าขายในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีหลายจุดทีเดียว ถนนเส้นหลักและเส้นรองโดยเฉพาะในตัวเมืองเขตเทศบาลเมืองปัตตานีน้ำได้ไหลทะลักออกมาจากท่อระบายน้ำท่วมท้องถนนชาวบ้านต้องเตรียมกระสอบทรายยกสิ่งของขึ้นที่สูงป้องกันทรัพย์สินที่เสียหาย
ท่ามกลางวิกฤตน้ำท่วมแบบนี้ก็ยังมีภาพดีๆเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมเป็นภาพของการมีน้ำใจการให้ความช่วยเหลือกัน เจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รถไฟนะครับ นำโดยนายตรวจทางบาลอจังหวัดยะลาและพนักงานโยธาเอารถต๊อกหรือว่ารถตรวจทางเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
นั่งตามรางไปแบบนี้ เพื่ออะไรไปช่วยอพยพชาวบ้านครับในพื้นที่บ้านบาลอจังหวัดสงขลาที่อาศัยอยู่ริมทางรถไฟอพยพออกมาในที่ปลอดภัยแล้วออกมาได้ทันทุกคนเลยนะครับ
ค่ะ
ช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนที่ทางรถไฟจะถูกน้ำท่วมตัดขาดพอดี
ค่ะ
ถ้าเกิดช้ากว่านี้เนี่ยอาจจะไม่ทันนะแล้วหลังจากนี้พอน้ำท่วมแล้วไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้แล้วนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้ได้รับการยกย่องเลยว่าโอ้โหพี่ๆเป็นอัศวินรถต๊อก
ค่ะ
นี่ช่วยเหลือชาวบ้านครับ
ในสถานการณ์แบบนี้นะคะก็จะเห็นน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องคนไทยนะคะที่มีให้กันก็ส่งกำลังใจนะคะให้กับพี่น้องภาคใต้ทุกท่านเลยนะคะ
ครับ